มาโคกับกับเดี๋ยวเดี๋ยวลับตาตอมไปมาวิ่งแล้วไวแล้วทันใจคบกับกับกับมาวิ่งแล้วลีดูสิหายไปมาวิ่งแล้วไวแล้วทันใจคบกับกับกับฮอนอคูกตาโต ล้อลิงพี่ลิงพี่ลิงพี่ลิงร้องไง พี่ลิงร้องเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียงเรียกของลิงลิงมันไม่อยู่นิ่งมันชอบวิ่งกระโดดไปมาเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกมาลองเรียกพวกมาคันพอถึงเวลาออกเขียวหาผลไม้กินเจี๊ยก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 เป็นเสียงเรียกของลิงลิงมันไม่อยู่นิ่งมันชอบวิ่งกระโดดไปมาเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกมาลองเรียกพวกมาคันพอถึงเวลาออกเขียวหาผลไม้กินเจี๊ยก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  ไหนลิงร้องไง แล้วแมวร้องไงแมวร้องยังไง ตอมกำลัง สนุกสนานกับของเล่นใหม่นี่ซื้อมาใหม่เลยขาดไปแล้วหนึ่งอัน พี่เขาทิพย์ทำขาดไปแล้วหนึ่งอัน ใครแอบมองตอมอยู่นะตอมดูสิใครแอบมองตอมอยู่นะ